มีการทำวิจัยกันแล้วก็ปรากฏว่าผลมันออกมาทำให้การพัฒนาในเรื่องของการควบคุมการเคลื่อนไหวการทำงานของสมองดีขึ้นเป็นลำดับ
ก็คือช่วยผู้ป่วยอัลไซเมอร์ด้วยเหรอคะ
มันมีข้อมูลครับ ตอนนี้ก็ไปใช้กันเยอะครับในโรงพยาบาลต่างๆเพราะฉะนั้นการทำซ้ำก็คือทำให้สมองเกิดการจำข้อมูลแล้วก็มีการปรับแต่งข้อมูลให้สมบูรณ์ที่สุด เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่เราทำซ้ำทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ซ้ำซากก็คือบางคนเนี่ยทำซ้ำไปเรื่อยแต่ไม่ได้แก้ไขเวลาเราทำซ้ำเนี่ยเราต้องรู้ว่าหลักการคืออะไร
สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กดารยาพงศ์พุทธิวัฒน์ในรายการสูงวัยวาไรตี้ รายการที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ด้วยความรู้ดีๆ ในเรื่องของการดูแลทั้งสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะ และวันนี้นะคะในช่วงต้นรายการค่ะตั๊กจะชวนคุณผู้ชมและพี่ๆวัยเก๋าออกเดินทางมาท่องเที่ยวเรียนรู้ค่ะ การทำเกษตรอินทรีย์จากนาอินทรีย์มาสู่ข้าวอินทรีย์ที่ปลอดภัยจากสารเคมี แล้วจัดเป็นห้องเรียนค่ะ ให้เราได้เข้ามาเรียนรู้ในการแปรรูปเป็นอาหารสุขภาพไปติดตามในช่วงห้องเรียนวัยเก๋ากันค่ะ ในช่วงห้องเรียนวัยเก๋าวันนี้ค่ะ พามาเรียนรู้วิถีเกษตรอินทรีย์นะคะ อยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่เรามาวันนี้นะคะเพราะทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีข้าวอยู่หนึ่งชนิด ที่เป็นข้าวพิเศษคือข้าวอะไรคะ
ข้าว
นี่เลย
ไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
ข้าวอากิบาระใช่ไหม
ใช่ค่ะข้าวอากิบาระ มัน
มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
มีความพิเศษเป็นไงคือมีข้าวไทยกับญี่ปุ่นผสมกันคือแล้วมันจะแบบมันดีมากเลย นี่เราเพิ่งจะเริ่มทำยังไม่มีจำหน่ายเยอะ
ค่ะ
เราเพิ่งจะเริ่มนั่นแหละเราก็เลยมาทำไอเดียว่าเรามีข้าวญี่ปุ่น แต่ทำยังไงให้อาหารเพราะช่วงนี้มีชาวต่างชาติมาบ้านเราเยอะ
ค่ะ
มีมาเยอะเพราะเราก็เลยคิดไอเดียว่าจะทำข้าวญี่ปุ่น ให้มันเป็นยังไงรสชาติแบบไทยๆเราอยู่เมืองไทยเราก็อยากทำไทยๆเราก็เลยคิดเอา
ค่ะ
น้ำพริกปลาย่าง
ค่ะ
ปลาก็คือในนาเรา
อืม
ผักอยู่ในสวนครัวเรา
ค่ะ
นั่นแหละเราก็ถึงมีไอเดียขึ้นนี้ขึ้นมาแล้วแกงเห็ดตับเต่านี่เราอยากทำเพราะว่าบางคนไม่รู้จัก แต่รสชาติอย่าบอกใครเลย
ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมมาก รสชาติดีมากเลยแล้วก็หายากปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งที่ได้ทาน
หนึ่งครั้งเท่านั้น
ใช่ค่ะเห็ดตับเต่านี้ไม่ได้ว่ามีกันแบบพรุ่งนี้ฉันไปเก็บพรุ่งนี้ฉันไปเก็บไม่ได้
เพราะว่าเห็ดตับเต่าอ๋อ ค่ะ
1 ปีมีครั้งหนึ่ง
ต้องแอบโทรมากระซิบถามก่อนนะคะว่าช่วงนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะแล้วเราก็คือเราก็มีภูมิปัญญาว่าเรามีแล้วถ้าเกิดช่วงนั้นมีออกเยอะๆ
ค่ะ
เราก็จะทำเก็บ แพ็คใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อค่ะ
แต่บางครั้งก็บางทีก็ไม่มี
อืม
ก็ต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
ก็ต้องทานอย่างอื่นไปเพราะว่าในนาเรา มีผักมากมายที่ว่าปลอดสารพิษแล้วก็คือแบบ เก็บทานได้เลย
ค่ะเรียกว่าวัตถุดิบที่นี่ทั้งหมดก็คือปลูกเองกินเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะมาถึงที่นี่แล้วนี่เลยความพิเศษของข้าวอากิบาระที่เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมือนใครนะคะและ
ไม่เหมือนไข่หอมมากเห็นไหมเวลาหุงแล้วมันจะมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมา
มีความหอมมีความหนึบนะคะและบอกเลยว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีแค่ที่นี่ที่เดียว
หนึบ มีความ ที่เดียว
นะคะโอ้โหพิเศษขนาดนี้นะคะส่งต่อค่ะไปสู่กิจกรรมการเรียนรู้ทำเมนูสุขภาพวันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวปั้นอากิบาระกันนะคะซึ่งบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ ก็ ใช่
เป็นข้าวปั้นสไตล์ญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นเมนูแบบไทยๆเลย
รสไทยๆค่ะ
ถูกใจแน่นอนจะมีวัตถุดิบยังไงบ้างและขั้นตอนการทำเป็นยังไงไปเรียนรู้พร้อมกันกับพี่ๆวัยเก๋ากันค่ะ
หุงข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาผสมกันนะคะผสมคือน้ำส้มหมัก
น้ำส้มหมัก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นพวกผลไม้อะค่ะ เกลือนี่เราก็จะแบบ นิดหน่อยค่ะ ให้มันมีรสชาติอะค่ะ หนูคนเลยลูกคนเลย
คนเลยนะคะ
ค่ะคนเลยค่ะ
เราต้องหมักไว้ไหมคะหรือว่าเราได้
ไม่ต้องเลยค่ะได้ใช้ได้เลยค่ะ
แค่นี้ได้แล้วเลยเหรอคะโอเคเสร็จแล้วนะคะอันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
วัตถุดิบหลักข้าวของเราเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไส้ล่ะคะ
ไส้อะเดี๋ยวก็จะทำ มีน้ำพริกปลาย่างกับแกงคั่วค่ะแกงคั่วเห็ดตับเต่าที่หาทานยาก
ค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำไส้กันค่ะ คุณแม่คะในส่วนของไส้เครื่อง
เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงก่อนอื่นเลยค่ะเกลือใส่ก้นครกก่อนนะคะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
เกลือใส่ก้นครกก่อนเลยค่ะตำได้เลยค่ะ
ส่วนผสมมีเกลือมีกะปิมีพริกแห้ง
ค่ะ ค่ะ ตำพริกแห้งได้เลยค่ะ ตำได้เลยค่ะค่อยๆหยอกๆก่อน
หัวหอมกระเทียมนะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นมะขามแล้วก็มีปลาย่างค่ะ
ค่ะ มีปลาย่างค่ะปลาย่างเพื่อโขลกน้ำแกงให้มีความหอมถ้าเกิดว่า โบราณอ่ะปลาเขาจะเยอะใช่ไหมคะเขาก็จะทำเป็นชิ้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 นใส่ไปด้วยเวลาทาน ไอเห็ดตับเต่าด้วยทานเนื้อปลาด้วยมันก็จะอร่อยอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เห็ดตับเต่า
ค่ะ
อันนี้ได้แล้ว
ค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเสร็จเนี่ยตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะคะเนี่ย
ค่ะ
นัวไหมนัว
นัวค่ะ
ค่ะพอเราก็ไปตั้งเตาใส่กะทิแล้วก็เอาน้ำพริกเนี่ยคนคนคนเราก็ใส่ดูเหมาะๆลูกอย่าใส่จนหูน้ำเจิงจางจะไม่ดีเราก็ใส่มองเหมาะๆพอน้ำกะทิเดือดปุ๊บ
อืม ค่ะ
เราก็ใส่เห็ดตับเต่า
ค่ะ
ใส่ปลาย่างลงไป ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเอาข้าวใส่ก่อนนะคะ เอาข้าวใส่ก่อนเลยค่ะ เอาข้าวใส่ก่อนถุงมือสะอาดนะคะไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
ตอนนี้วันนี้ผักอาจจะน้อยนิดนึงถ้าเกิดว่าเราไปทำทานเองอ่ะเราก็ใส่ผักเยอะๆได้เลยคุณ
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็ม้วนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่เผ็ดมากค่ะเราจะทำไม่เผ็ดมากนะคะ เราจะทำไม่เผ็ดมากค่ะ เขาก็จะแน่นเนี่ยมีความแน่นขึ้นมา
แน่นเนาะเสร็จแล้ว
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยก็มีความเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะหั่นเลย อ๋อ เสร็จแล้วนะคะเมนูสุขภาพที่บอกเลยว่าปลอดภัยปลอดสารเคมีและดีต่อสุขภาพเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะครบเลยค่ะมีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินจากผักนะคะนี่เป็นเมนูที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นไอเดียดีๆของที่นี่ที่นำมาฝากกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แป้นมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นิมจะมาชวนฝึก 2 ท่าค่ะ ที่สร้างกล้ามเนื้อสะโพกให้เราแข็งแรง กล้ามเนื้อสะโพกนะคะ คือกล้ามเนื้อด้านข้างสะโพกตรงนี้รวมถึงกล้ามเนื้อสะโพกด้านหลังด้วยนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อสะโพกแข็งแรงนะคะ ในผู้สูงอายุนั้นกล้ามเนื้อสะโพกสำคัญมากๆ ถ้ากล้ามเนื้อสะโพกเราแข็งแรงจะช่วยทำให้เราลดโอกาสในการหกล้ม ช่วยในการเดินเหิน ช่วยในการทรงตัวได้ดีขึ้นค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ ชื่อว่าท่า mermaid เราจะนอนตะแคงด้านข้างไปเหมือนเป็นนางเงือกกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ นอนตะแคงทางฝั่งข้างขวาก่อน เพื่อที่จะได้ทำข้างซ้าย เหยียดแขนยาวๆค่ะ มือหัวไหล่สะโพกและเท้าอยู่ในแนวเดียวกัน พร้อมแล้วค่อยๆหย่อนหัวเข่าเข้าแบบนี้เล็กน้อยนะคะ เหมือนเป็นหางปลา มือข้างซ้ายจับเอวดึงเอวยาวออกให้สะโพกซ้ายอยู่บนสะโพกขวาหัวไหล่ตั้งตรงอยู่บนกลางพร้อมแล้วค่อยๆยกขาข้างซ้ายขึ้นปล่อยข้อเท้าสบายๆได้แล้วเรายกขาขึ้นและลงนุ่มๆเบาๆแบบนี้นะคะเราจะทำซ้ำๆย้ำๆนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อข้างซ้ายสะโพกของเรานั้นแข็งแรงส่งขึ้นและลง go up และ down เยี่ยมมากเลยค่ะตอนนี้นะคะเราจะสังเกตว่าลำตัวของเราตั้งฉากกับพื้นดึงหน้าท้องยืดเกร็งลำตัวไว้ขยับขานุ่มๆเบาๆขอทำยกขึ้นลงอีก3อีก2พร้อมแล้วค้างขาไว้และค่อยๆวงกลมขาค่ะวงกลมรอบด้านบีบด้านข้างสะโพกเยี่ยมมากนะคะกล้ามเนื้อที่เรารู้สึกตอนนี้คือกล้ามเนื้อด้านข้างสะโพกตรงนี้บีบเน้นๆกระชับเน้นๆกล้ามเนื้อสวยและแข็งแรงไปด้วยกันค่ะขออีก3และ2เรียบร้อยกลับอีกฝั่งหนึ่งเวลาวงกลมขาพยายามให้ลำตัวของเราอยู่นิ่งๆไว้เราสามารถเอามือจับที่หน้าท้องพยุงตัวไว้ค่ะว่าตัวของเราจะไม่แกว่งใช้หน้าท้องของเรา control ลำตัวหลังของเราอยู่นิ่งๆอีก3อีก2เรียบร้อยแล้วค้างลำตัวอยู่นิ่งเหยียดเท้าแหลมและเตะปลายขายาวออกไกลๆแอนเตะยืดยาวเวลาเรายืดขายาวนั้นเราได้ทั้งกล้ามเนื้อหลังขากล้ามเนื้อด้านข้างสะโพกกล้ามเนื้อสะโพกด้านหลังได้ทำงานรอบด้าน10ครั้งจบแล้วค่ะในข้างแรกนับ10ค่ะ9 8เยี่ยม7 6ค่ะ5 4 3 2 1เยี่ยมมากเรียบร้อยแล้วข้างแรกค่อยๆนะคะลุกขึ้นนั่งอย่างปลอดภัยเราเหลืออีกข้างหนึ่งพร้อมแล้วค่อยๆตะแคงตัวไปที่ฝั่งแขนข้างซ้ายนะคะยืดตัวยาวๆก่อน เก็บหน้าท้องยืดตัวตรงและหย่อนหัวเข่านุ่มๆเบาๆเหมือนเดิมค่ะยกขาข้างขวาปล่อยข้อเท้าสบายๆผลักขาขึ้นส่งขาลงเราลองเอามือสอดด้านล่างเอวข้างซ้ายของเราว่าเอวซ้ายเรามีรูนิดนึงเพื่อที่ว่าเอวสองข้างสะโพกสองข้างของเราตรงเท่ากันเกร็งหน้าท้องเพื่อสร้างแรงต้านเพื่อทำให้กล้ามเนื้อสะโพกของเราเกิดการบีบตัวมากขึ้นการขยับเล็กๆแบบนี้นะคะเรียกว่า isotonic movement คือการขยับที่เล็กมากๆแต่ว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องของเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ได้กล้ามเนื้อสะโพกอย่างเต็มที่ค่ะ2และ1ข้างขาไว้ค่อยๆวงกลมขาเบาๆนุ่มๆวงกลมขาเบาๆนุ่มๆแต่ถ้าเกิดเราวงกลมขาใหญ่และตัวเราแกว่งนิ่มแนะนำให้เราวงกลมให้เล็กลงและเก็บหน้าท้องได้ทั้งกล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อหลังพยุงลำตัวให้อยู่นิ่งๆไว้ค่ะ พร้อมแล้วค่อยๆกลับวนอีกด้านหนึ่งสวยมากๆค่ะนิ่มรู้ว่าตอนนี้สะโพกด้านข้างทุกคนเริ่มแบบสั่นๆเมื่อยๆแต่เราจะอยู่ด้วยกันเราทำได้ถ้าเมื่อยมากๆวางพักแล้วค่อยกลับมาไม่เป็นปัญหาเลยนะคะนิ่มรู้นิ่มเข้าใจนะคะอีก2ขาขาไว้ปล่อยเท้าแหลมชี้เท้าและเตะปลายขาเหยียดยาวไกลเหมือนเป็นนางเงือกสะบัดน้ำออกจากหางยืดยาวยืดยาวเยี่ยมมากค่ะ10ครั้งค่ะกาวเราใกล้จะจบท่าแรกแล้วนะคะ6ค่ะ 5 และ 4 and 3 และ 2 เอาเรียบร้อยค่อยๆวางขาลง พร้อมที่จะไปท่าต่อไปไหมคะ เราค่อยๆนอนหงายลงที่พื้นนะคะ สำหรับท่าที่2นะคะ เราจะนอนหงายและดันสะโพกขึ้นเหมือนสะโพกทำเป็นสะพานสูงๆขึ้นมา พร้อมและเปิดเท้าออกกว้างเท่าสะโพกขาเท้าขนานกันเหมือนเลข 11 สังเกตหัวเข่าและข้อเท้าอยู่ในแนวเดียวกันไม่ไกลเกินหรือว่าใกล้เกินแบบนี้นะคะ หัวเข่าข้อเท้าอยู่พยายามอยู่ตรงกัน คราวนี้เราใช้แรงจากสะโพกของเราเป็นตัวผลักสะโพกขึ้น เวลาสะโพกยกขึ้นสูงบีบสะโพกเข้าแน่นๆ ใช้แรงจากหลังขาและแรงสะโพก เกร็งหน้าท้องไว้ได้กล้ามเนื้อหลังด้วยค่ะ แล้วค่อยๆวางสะโพกลงเบาๆ ท่านี้เป็นท่าที่ใช้ body weight ของเราเป็นตัวสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เรานอนอยู่ที่พื้น มั่นใจได้เลยว่าเราปลอดภัย มั่นคง แทบไม่มีแรงกระแทกเลย low impact คือแรงกระแทกน้อยมาก ผลักสะโพกขึ้นบีบสะโพกให้แน่น ค่อยๆวางสะโพกลง ถ้าสะโพกไม่สูงมากเกินไป ไม่ใช่ปัญหา มั่นใจว่าเราใช้สะโพกและกล้ามเนื้อหลังขาเป็นตัวดันขึ้นหายใจออก และหายใจลงค่อยๆวางสะโพกนะคะ นิ่มขออีก 10 ครั้งค่ะ 1 ค่ะ หายใจออกตอนดัน 2 เกร็งหน้าท้องขมวหน้าท้องเข้าหาหลังไว้หลังไม่แอนจนเกินไปหลัง neutral spine 3 เยี่ยมและ 4 หายใจตลอดเวลาไม่กลั้นหายใจ หายใจออกตอนผลัก 5 เวลาออกแรงเราหายใจออก 6 เวลาผ่อนแรงเราหายใจเข้าทางจมูก และ 7 สวยมากค่ะ เริ่มรู้สึกเมื่อยหลังสะโพกแล้วใช่ไหมคะ 8 ยอดเยี่ยม รอบสุดท้าย 9 ครั้งสุดท้ายค้างไว้ข้างบนอยู่นิ่งๆ บีบหลังขาหน้าท้องเกร็ง หลังบีบตัว ค้างไว้ 10 วินาทีเราจะเสร็จท่านี้แล้วค่ะ นับ 1 ค่ะ 2 3 เยี่ยม 4 ไหวไหมคะ 5 อยู่ด้วยกัน 6 และ 7 8 9 10 เก่งมาก ค่อยๆวางสะโพกลงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ2ท่าในการสร้างกล้ามเนื้อสะโพกให้แข็งแรงนะคะ นิ่มอยากให้ทุกคนออกกำลังกายสะโพกให้แข็งแรงกันเพื่อที่ว่าเราจะได้ลดโอกาสในการหกล้ม แล้วกล้ามเนื้อปลอดภัยแข็งแรง รูปร่างก็กระชับสัดส่วนดีด้วยค่ะ
ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องกับต้นอ้อพัฒธิมาโกมลบวรกุลค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงการออกกำลังกายนะคะหรือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเรามีวิธีการออกกำลังกายด้วยตาราง9ช่องนอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วยังช่วยฝึกสมองด้วยวันนี้มาร่วมพูดคุยกับศาสตราจารย์เจริญกระบวนรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายด้วยตาราง9ช่องคืออะไรคะ
ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาจากใช้หลักวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวของมนุษย์นะก็คือธรรมชาติของเราเนี่ยมันจะมีเคลื่อนที่ไปทางหน้าถอยหลังแต่ถอยหลังเนี่ยเราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวในธรรมชาติ
ค่ะ อืม
กับเคลื่อนที่ทางด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยอันนี้ก็น้อยเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเวลาเราเสียหลักเนี่ยเราจะเสียตรงถอยหลังกับเสียออกด้านข้างใช่ไหมเพราะด้านหน้าเนี่ยเราเคลื่อนไหวเป็นประจำสมองก็ได้รับการพัฒนาตลอดครับลักษณะของการบิดหมุนกลับตัวอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นตามขวางซึ่งในหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นระนาบหน้าหลังซ้ายขวาบนล่างอย่างเงี้ยนะครับเราก็หลักตรงนี้มาใช้
ค่ะ
ออกแบบในเครื่องมือง่ายๆให้เคลื่อนไหวได้ง่ายๆในพื้นที่เล็กๆนะครับก็ช่วยพัฒนาได้หลายอย่างและนำไปสู่การขยายผลเยอะแยะที่เอาไปใช้นะครับแล้วก็จริงๆก็ทำด้วยมือได้ก็ ใช้เทปง่ายๆเทปกาวใช้ชอล์กเขียนก็ได
ก็คือเป็นตาราง9 ช่อง
้ง่ายๆเลย นะบนโต๊ะเนี่ยก็สามารถฝึกได้
ด้วยมือก็ได้เหรอคะ
ก็ฝึกสมองได้อีกเยอะแยะเลยครับนะ
อ๋อนี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คืออุปกรณ์ตาราง 9 ช่องนะคะที่เราจะใช้ออกกำลังกายในวันนี้กันนะคะ
ง่ายๆครับ ยิ่งถ้าทางบ้านปูกระเบื้องเป็นตารางเนี่ยโอ้
ค่ะ
โหใช้ได้เลยครับหลายที่จะใช้ตรงนั้นได้เลย
แล้วผลลัพธ์ที่ได้จากการออกกำลังกายด้วยตาราง9ช่องมีอะไรบ้างคะ
ก็คือเป็นการกระตุ้นสมองนะครับหลักการเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างที่เรียนแล้วว่าเราเคลื่อนไหวได้ด้วยมีสมองเป็นตัวควบคุมการเคลื่อนไหวมีกล้ามเนื้อเป็นตัวออกแรงมีข้อต่อเป็นตัวถ่ายโยงอิริยาบถท่าทางต่างๆให้เราเพราะฉะนั้นเวลาเราเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนสมองทำงานแล้วมันเป็นการตรวจสอบที่ง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใช้กันในนักวิทยาศาสตร์หรือทางด้านแพทย์การแพทย์ทางสมองเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าสมองทำงานแบบไหนทำถูกหรือผิดเงื่อนไขต่างๆที่วางมาให้ดูไหมเพราะฉะนั้นสิ่งสามสิ่งที่ช่วยพัฒนาสมองคือการเคลื่อนไหวดีที่สุดศิลปะกับดนตรีเป็นเคลนะครับในเรื่องของการใช้สมองครับการใช้นิ้ว
ค่ะ ค่ะ ความสนุกสนานด้วยเนาะค่ะ ค่ะ
นะทีนี้การเคลื่อนไหวตาราง9ช่องเนี่ย หนึ่งหลักการคือ เราใช้พื้นที่น้อยมากและสามารถฝึกได้เยอะมากมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวใส่ลงไปในนี้ได้หมดคือพยายามหาช่องทางว่าจะทำไงใน
ค่ะ
วิเคราะห์จากการเคลื่อนไหวของมนุษย์เราโดยธรรมชาติมันมีรูปแบบอะไรบ้างเราก็ตัดช็อตมาทำเคลื่อนไหวง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องของถูกนำไปใช้ในกีฬาเงี้ยจะใช้เยอะมากกับรูปแบบการเคลื่อนไหวทุกรูปแบบ
อืม
นะครับแล้วก็ใช้ ครูที่เก่งในเรื่องสอนลีลาเต้นรำเนี่ยใช้ตาราง9ช่องสอนง่ายมากเลยมันจะมี step ของมันแล้วเปิดดนตรีก็สามารถออกกำลังกายแบบแอโรบิกได้เลยเต้นรำลีลาได้เลยก็คือเป็นเครื่องมือที่สามารถประยุกต์ใช้ได้เยอะแยะถ้ามีความเข้าใจนะครับในการใช้แล้วก็พัฒนาสมองการทรงตัวความคล่องแคล่วว่องไวได้หมดครับ
อืม ถ้าพูดถึงอย่างผู้สูงอายุเองนะคะในการที่เราจะใช้การออกกำลังกายด้วยตาราง9ช่องจะช่วยพัฒนาร่างกายหรือว่าฝึกสมองของผู้สูงอายุในด้านไหนบ้างคะ
คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นการชะลอหรือป้องกันหรือช่วยบำบัดรักษานะครับเรายังเคยไปเข้าไปช่วยคุณหมอที่รามาในเรื่องสมองเนี่ยฮะซึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็สมาคมผู้ป่วยอัลไซเมอร์ก็จะเอาพวกนี้เข้าไปใช้นะครับในทางการแพทย์ก็มีการทำวิจัยกันแล้วก็ปรากฏว่าผลมันออกมาทำให้การพัฒนาในเรื่องของการควบคุมการเคลื่อนไหวการทำงานของสมองดีขึ้นเป็นลำดับ
ค่ะ ก็คือช่วยผู้ป่วยอัลไซเมอร์ด้วยเหรอคะ
มันมีข้อมูลครับ ตอนนี้ก็ไปใช้กันเยอะครับในโรงพยาบาลต่างๆเรื่องของร่างกายก็เราสามารถออกกำลังกายเป็นแอโรบิกได้ออกกำลังกายเป็นลักษณะของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้มันจะมีท่าเอ็กซ์ไซส์ต่างๆที่เราสามารถประยุกต์ใช้ได้ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายเราก็จะใช้ทักษะพวกนี้เคลื่อนไหวได้หมดนะครับแล้วใช้กับอันนี้ก็ใช้กับพวกนักกีฬาเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับที่จะทำให้เขามีความแคล่วคล่องว่องไวเร็วขึ้น
แล้วเรื่องของร่างกายล่ะคะได้ในยังไงบ้างคะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มีการเคลื่อนไหวที่เร็วขึ้นดีขึ้น
อืม
และค่าประสานงานการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น
ค่ะนั้นเดี๋ยวเรามาลองจัดสถานที่นะคะแล้วก็ให้อาจารย์แนะนำนะคะว่าสูตรเทคนิคต่างๆในการเริ่มต้นที่จะออกกำลังกายด้วยตาราง9ช่องเราควรเริ่มอย่างไรค่ะ ตอนนี้นะคะต้นอ้อยืนอยู่บนตาราง9ช่องแล้วนะคะอยากถามอาจารย์สักนิดหนึ่งนะคะถ้าอย่างพี่ๆวัยเก๋าเองค่ะอยากจะไปสร้างตาราง9ช่องเองที่บ้านต้องสร้างขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณช่องละอย่างเงี้ยขนาดนี้ช่องประมาณ20 25 เซนก็คือ75คูณ75พอแบ่งออกมาปั๊บก็เป็นช่องละ25 เซนได้9ช่อง ถ้าเป็นรูปร่างเล็กหรือเป็นเด็กๆเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะทำช่องให้เล็กลงก็จะประมาณ60คูณ60ก็ช่องก็จะเหลือ20 เซน
อืม
นะฮะ ถ้าตัวใหญ่หน่อยเราก็ทำช่องเป็น
ขยายให้พอดีใช่ไหมคะ
ขยายให้พอดีก็เป็นช่องละ30 เซนก็เป็น 90คูณ90อันนั้นพวกรูปร่างสูงใหญ่นะครับที่ต้องใช้ช่วงก้าวเขาได้ก้าวยาวขึ้นนะครับก็จะ
อืม อืม อา
เราสามารถ apply ให้เหมาะกับเราได้หมดเลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมแล้วนะคะอาจารย์คะถ้าเริ่มต้นต้องทำยังไงคะ
หลักการก็คือก็จะมี3ประเด็นด้วยกันที่เป็นใช้เป็นศูนย์เอาซ้ายนำ แล้วก็แยกเท้าในมิติทางด้านข้างซึ่งตรงนี้เราเห็นว่าธรรมชาติของการเคลื่อนไหวในร่างกายเราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวตรงนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผู้สูงอายุเองเนี่ยจะเสียหลักเมื่อเซออกด้านข้างอันนี้ก็จะช่วยฝึกระบบสมองให้สามารถก้าวมารองรับได้ซ้ายนำก็ซ้ายเข้ามาเนี่ยแล้วก็ลองทำเร็วขึ้นนะครับซ้ายนำตลอดเอาซ้ายนำตลอดลองทำเร็วขึ้นสังเกตไหมลองทำเราต้องรู้ตัวตลอดเห็นไหมถ้าพลาดเมื่อไหร่มันก็จะหลุดไปใช้ความคุ้นชินตอนนี้เปลี่ยนเป็นขวานำบ้าง
ค่ะ อืม เอาซ้ำด้วยกันก่อนนะคะ เราก็จะแบบ
ฝึกสมองซีก ซ้ายถ้าซ้ายนำก็ฝึกสมองซีกขวา
อ่า
นะครับตอนนี้ผสมกันก็คือสมองซ้ายขวาทำงานร่วมกันนะและเชื่อมโยงข้อมูลอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ซ้ายนำขวานำสลับกันไปเรื่อย
โอ้โห
เนี่ยต้องรู้ตัวเห็นไหม
โอ้ย สุดยอดค่ะอันนี้
ต้องรู้ตัวเห็นไหมเปลี่ยนขวานำ
โอ้ยเห็นไหม
เห็นไหม
จริงค่ะมันต้องมีสติมาก
ถ้าเรา นั้นปั๊บต้องมีสมาธิตลอดเลยมันจะฝึกสมาธิเราโดยไม่รู้ตัว นะครับเนี่ยง่ายๆ
<laughs> จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไม่ต้องรีบทำช้าๆก่อนให้สมองบันทึกข้อมูลจำให้ได้
อ่า
แล้วค่อยเร็วขึ้นแล้วเราจะค้นพบตัวเองโอ้โหเราทำได้ใน limit ของเราที่เก่งมาก
สูตรแรกผ่านไปแล้วขออีกสักสูตรหนึ่งค่ะอาจารย์คะ
มิติหน้าหลังนะครับธรรมชาติเราเคลื่อนไหวแต่ด้านหน้าและด้านหลังเราจะกลัวแล้วจะเห็นว่าเราเสียหลักเราจะเสียตอนถอยหลังแล้วก็หงายหลังเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
มิติตรงนี้มันก็จะช่วยพัฒนา เราให้เคลื่อนไหวได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเวลาเราเสียหลักขึ้นมาสมองมันก็จะจัดการให้หมดปรับร่างกายเรารองรับไว้หมดไม่ให้เราเสียหลักเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เวลาคนที่เราเดินก็เดินโดยมองจุดไปก่อนนะฮะวางเท้าให้แม่นสมองมันจะจำข้อมูลของมันเองนะฮะแล้วก็
ค่ะ ก็คือเดินสลับไปแบบนี้เหรอคะ
เดินปกติฮะเดินปกติเดินไปถอยกลับ
ค่ะ
ซ้ายนำก็ซ้ายกลับ
เอาซ้ายนำก็ซ้ายกลับ
ซ้ายกลับซ้ายขยับ ตามถ้าเราจะเปลี่ยนขวาก็ขวานำ อย่างเงี้ย
ก็คือแสดงว่าเท้าอันไหนนำให้เป็นทางนั้น
ก็เท้านั้นกลับ นั่นคือเราสมองฝึกสมองเทเลซี่
นำต่อ
นะครับเนี่ยยกตัวอย่าง
แล้วถ้าตอนที่เราทำนี่คือเราต้องมองช่องไหมคะ
มองไปก่อนได้ฮะพอสมองมันจำข้อมูลได้ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
มันจำข้อมูลมันก็จะควบคุมการเคลื่อนไหวเราให้ลงเป๊ะเป๊ะเองเลย
ก็คือเราฝึกจน
สมองจำข้อมูลใช่
สมองเราเริ่มจำข้อมูลได้แล้วเราก็ค่อย
ทุกอย่างการเรียนรู้เนี่ยที่เราจำข้อมูลได้เนี่ยเพราะว่าเราทำซ้ำเพราะฉะนั้นการทำซ้ำก็คือทำให้สมองเกิดการจำข้อมูลแล้วก็มีการปรับแต่งข้อมูลให้สมบูรณ์ที่สุด
อ
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่เราทำซ้ำทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ซ้ำซากก็คือบางคนเนี่ยทำซ้ำไปเรื่อยแต่ไม่ได้แก้ไขเวลาเราทำซ้ำเนี่ยเราต้องรู้ว่าหลักการคืออะไรแล้วจะทำให้ถูกยังไงสมองจะบันทึกข้อมูลที่ดีที่สุดไว้นะนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาเราทำซ้ำเราก็จะปรับแก้ให้ถูกต้องมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะได้
ืม
สิ่งที่ถูกต้องที่สุดและสมองก็จะบันทึกข้อมูลนั้นไว้
อืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับเวลาออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมใดๆก็ตามเนี่ยเราเริ่มต้นเนี่ยทำไมเราต้องมีผู้รู้สอน
ค่ะ
เพื่อให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดแล้วสมองจะบันทึกข้อมูลตรงนั้นไว้แต่ถ้าเราทำซ้ำโดยไม่มีใครแนะนำแล้วเราก็ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกสมองก็จะบันทึกข้อมูลที่ตรงนั้นไว้ตลอดครับแล้วมันก็จะมาปรากฏให้เห็นตอนเราใช้มัน
ผิดไปนะคะ อืม ค่ะ บอกว่าท่านี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านะคะคือเราได้เคลื่อนไหวร่างกายที่อาจารย์บอกว่าคือเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังคือตอนเราเดินหน้าเนี่ย
ใช่ เนี่ยจะช่วยป้องกันตอนถอยหลังหงายหลัง
เรารู้สึกสบาย
ใช่แล้วเพราะเราคุ้นชิน
แต่ว่าตอนที่เราถอยหลัง
เรามีความรู้สึกกลัวไม่มั่นใจ
เราไม่ค่อยได้ทำเราจะรู้สึกว่าเราจะขยับเขยื้อนร่างกายช้าลงมากกว่าเราเดินหน้านะคะ
ใช่ไม่มั่นใจใช่ถูกต้องถูกฮะ
แล้วเราสำคัญตรงที่อาจารย์บอกว่าคือเท้าไหนที่เรานำไปก่อน เราใช้เท้านั้นนำเรากลับมาด้วย
มันเหมือนบังคับให้เรารู้ตัวตลอดเวลาเพื่อให้สมองมันเชื่อมโยงข้อมูลให้
อ๋อ ใช่ค่ะ ต้นอ้อชอบมากเลยนะคะในการออกกำลังกายแบบนี้อาจารย์คะขออีกหนึ่งสูตร <laughs> โอ้ยังไม่หมดค่ะ
ถ้าในสู่ตอนนี้จะให้เห็นว่าสามารถไปเต้นรำลีลาศได้นะครับเอาง่ายๆยืนอยู่ที่รถกลางนะครับเอาซ้ายขวาชิดด้านโน้นครับโอเคนะตอนนี้จะเป็นการไขว้อันนี้เป็นพวกนักกีฬาหรือพวกที่เวลาเราเคลื่อนไหวเร็วๆแล้วเราจะต้องการเปลี่ยนทิศทางเนี่ยอันนี้นะครับเราปรากฏมาแล้วว่าผู้สูงอายุที่ทำเป็นประจำเนี่ยโหเขาจะแคล่วคล่องว่องไวมากเลยเพราะสมองเขาจะจัดให้หมดเวลาเขาเสียหลักปั๊บเขาจะไม่เสียการทรงตัวเหมือนคนอื่นเลย
ค่ะ อันนี้นะคะ เขาจะไวใช่ไหม
เขาจะปรับสมองมันจะปรับให้เลยอันนี้ยกตัวอย่างง่ายนะครับอาจารย์ยกอย่างซ้ายไขว้มาที่ช่องกลางหลังนี่ครับ ขวาขยับมาด้านข้างนี้ครับซ้ายขยับขึ้นไป
ขยับขึ้น
ที่เดิมขึ้นไปตรงช่องแทนขวาไขว้ไปหลัง ซ้ายขยับไป ด้านเดิมด้านไหนขวาขึ้นมาตรงข้องกลางจะเป็นสองคันนี่ยังไงไหมฮะ แล้วต้นนอกค่อยๆขยับกลับเลยฮะเดี๋ยวสมองมันจะทำงานให้นี่ซับซ้อนขึ้นแล้วนะครับสมองจะทำงานซับซ้อนขึ้นแล้วจะขึ้นมาตรงกลางเดี๋ยวจำได้แล้วจะทำเก่งเลยคอยดูลองช้าๆครับ
คุณผู้ชมคะคือเราต้องจำว่าเราเอาเท้าไหน
นั่นแหละครับเดี๋ยว
ลงไป
ใช่แล้วเดี๋ยวพอมันจำได้ปั๊บเนี่ยเริ่มทำเร็วแล้วเห็นไหม
แล้ว มันต้องมีการจดจำก่อนนะคะ
นี่เห็นไหมเนี่ยไปแล้วเห็นไหมเนี่ยได้แล้วเห็นไหมไม่ต้องมองเลยเนี่ยแม่นมากเลยเห็นไหมครับเนี่ย
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคือ
พอสมองมันจำข้อมูลได้ปั๊บ นี้ก็เราอยากจะพัฒนาสมองให้เร็วขึ้นเราลองทำเร็วเดี๋ยวมันจะเป็นการเต้นแอโรบิกแบบชนิดที่ว่าย่อเข่านิดนึงไขว้เท้านิดนึง แต่ถ่าย action ได้เลยเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นเรื่องราว
คุณผู้ชมค่ะเราจะเต้นได้แล้วนะคะ
สนุก ใช่เลย apply การเต้นได้เลย
เชื่อว่าถ้าหลายๆคนได้นำไปใช้นะคะสุขภาพร่างกายดีสุขภาพใจดีทำให้เราสนุกสนานด้วยสมองดีด้วยนะคะ
สมองด้วย
เริ่มเลยค่ะ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณศาสตราจารย์เจริญกระบวนรัตน์นะคะที่มาแนะนำเทคนิคการออกกำลังกายด้วยตาราง9ช่องที่มหัศจรรย์มากๆค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณครับ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการสูงวัยวาไรตี้คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะอีกหนึ่งช่องทางคือ www.altv.tv และถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากให้รายการนำเสนอเรื่องราวอะไรหรือว่าอยากเข้าร่วมกิจกรรมในรายการสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ค่ะผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง 4 ค่ะวันนี้ต้นอ้อและศาสตราจารย์เจริญนะคะหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ